สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำสลามกันเลยค่ะมาดูกันเลย อย่างแรกนะคะเราจะใส่น้ำหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะใส่ดินเบาเป็นสีนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้สีอื่นได้กันนะคะ นี่เป็นดินเบาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน น้องสโลว์มาก เราจะแบ่งดินเบาใส่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นก้อนน้องอาจจะไม่ละลายนะคะ แล้วน้องอาจจะเหลวเปลวเลย นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราคนเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าน้องคนยาก โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราคนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหลวเปลวเลย แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาดินเบาอันเดิมนะคะ เรามาใส่อันนี้เป็นสีชมพูเดิมเลยนะคะทุกคนเราไม่ได้เปลี่ยนสีนะ แต่ละกล้องอาจจะสีไม่เหมือนกันเพราะว่าผสมน้ำสีมันอาจจะซีดนะคะ
ที่เหลืองๆที่
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะใส่เป็นก้อนเลย ก็จะคนนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่คนเสร็จนะคะทุกคน นี่ค่ะคนเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือนวดนะคะ ไม่งั้นน้องจะแบบไม่เข้ากันดีนะคะ
เนี่ยนะฮะเป็นงานที่ไม่สมควร
นี่ค่ะ
ไปแอบอ้างนะฮะ
คือน้องสีสวยมาก นี่นะคะก็จะนวดไปเรื่อยๆเลย น้องยืดด้วยนะคะทุกคน แต่อย่าให้น้องโดนลมนะคะ ไม่งั้นน้องจะแห้งนะ นี่ค่ะก็จะนวดไปเรื่อยๆเลย
เพราะเดี๋ยวจะ เอ่อ ไปรอดู
นี่ค่ะนี่คือสูตรสลามที่ง่ายที่สุดเลย อันนี้เราไปค้นหาใน Google มานะคะ
อีกอันหนึ่งอ่ะ ที่เขาเขียนที่เขาพูดเลยอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะขยับขยับเลยนะคะ
เนี่ยฮะ
อ๋อเขาบอกว่า
แต่งงานแต่งนะ
นายกแพทองธาร ในงานแต่งงาน
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเก็บข้างๆเลยนะคะ
แล้วกำหนดก็คือเก้าพฤษภาคม สิบเอ็ดโมงจะมีการแถลงข่าว ที่มาของบุคคลที่จะมาเป็นประธาน
เนี่ยนะครับ
เป็นอะไรกันวะเงียบกริบ
แล้วก็เอ่อผมเชื่อนะครับว่า ทางฝั่งของทางการตม
ทุกคนค่ะจะมีเสียงแม่เราด้วยนะคะ
ไปสองฝั่งเลย
ค่ะ
จะไปแจ้งเพิ่มด้วย นะครับเรื่องของ
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ทาง ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านไตรรงค์เองก็บอกว่าท่านเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็จะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะ